รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ น้ำยาบ้วนปากแปรงตองมาริโลส ลดการสะสมของแบคทีเรียไม่แสบปาก บริษัทปตท.จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับมาและรายการ Update Thailand อีกเช่นเคยนะคะ กับวันหยุดแบบนี้ หลายคนคงหาที่เที่ยวพักผ่อนกันอยู่ วันนี้มาเลยพาคุณผู้ชมมากันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ พอพูดถึงชลบุรีแล้วหลายคนอาจจะนึกถึงทะเลสวยๆและอาหารทะเลสดๆกัน แต่วันนี้เราจะพามาเที่ยวกันในแบบชิลๆและทำกิจกรรมสนุกกันที่ทำฟาร์มดีคาเฟ่แอนด์ฟาร์มค่ะ ซึ่งที่นี่ต้องบอกว่าเหมาะมากกับการเที่ยวแบบครอบครัว และถือเป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรได้อีกด้วย เพราะที่นี่เขามีการสอนปลูกผักไฮโดรโปนิกกันค่ะ เดี๋ยวมาจะพาไปเรียนรู้กัน จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น มาพูดคุยกันกับเจ้าของทำฟาร์มดีคาเฟ่แอนด์ฟาร์มกันในช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ไบโอน็อก ที พี ไอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซี
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะมาก็มาอยู่กับพี่ตูนะคะ ซึ่งพี่ตูเป็นผู้บริหารของที่นี่นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ตูเดี๋ยวเอาเป็นอย่างแรกเลยนะที่เราอยากจะรู้จากพี่ตูก็คือเรื่องของชื่อทำฟาร์มดี
ก็จริงๆแล้วอย่างนี้ครับคือคนคนชลบุรีเนี่ยเวลาเขาพูดคอควายเนี่ยครับเขาจะพูดไม่ค่อยชัด
คือยังไงคะ อ๋อ
เราก็เลยอยากจะเล่นคำนะครับคำว่าทำฟาร์มหรือทำความเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันอย่างนี้ไง
อื
อ่าก็เลยทำให้ฟาร์มที่เนี่ยครับเราเลยตั้งใจว่าเราจะทำฟาร์มดี
ม ค่ะ อืม
ที่เป็นฟาร์มที่ดีก็คือทำความดีไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างนี้นี่คือเราเปิดมานานหรือยังอะคะที่นี่
เปิดเมื่อปี หกสาม นะครับ
หกสาม
คริสต์มาสวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปี หกสาม
พื้นที่ตรงนี้เราเอาไว้ทำกิจกรรมคร่าวๆกี่กี่ไร่อะคะ
จริงๆแล้วผมมีที่ดินทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่นะครับ แต่ว่าพัฒนาแล้วนะฮะเข้าถึงได้เนี่ยประมาณ
ค่ะ
เก้า ไร่ อีก สอง ไร่จริงๆเราก็ใช้สำหรับในการทำเกษตรเนาะ พวกปลูกผักไฮโดรโปนิก เอ่อ เลี้ยงมูลไส้เดือน เลี้ยงตัวไส้เดือน เพื่อเอามูลไส้เดือนอะไรเงี้ยครับ
อย่างนี้ความชอบส่วนตัวของเราเนี่ยเราเราชอบเรื่องของเกษตรอยู่แล้วหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงคะ
อืมผมไม่ใช่เกษตรกรนะครับ
เออ
แล้วก็ จริงๆถามว่าเราชอบทำเกษตรไหมจริงๆเราก็ไม่ได้ชอบนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าคุณแม่ผมเนี่ยเป็นเป็นเป็นชาวนาแหละแต่ว่าคุณพ่อไม่ใช่คุณพ่อเป็นชาวคล้ายๆเป็นชาวสวนแล้วกันเนาะ
ค่ะ
เขาก็ยกที่ดินผืนนี้ให้เราพาลูกเนี่ยไปเที่ยวสถานที่ทำนองนี้เยอะ นะฮะแล้วเราเห็นว่าที่ดินเรามีศักยภาพที่จะเอามาทำเรื่องแบบนี้ได้ เราก็เลย ลงมือทำนะครับ
อืมอืม
ก็คือปีหกสามผมก็เริ่มลงมือไปสิบสี่เดือนก่อนหน้านั้นค่อยๆปรับปรุง landscape นะครับแต่ว่าโชคดีที่มันมีต้นไม้ใหญ่อยู่แล้วเอ่อเราก็เลยลองทำเราคิดว่า เราอยากให้ลูกเราเนี่ยได้มา outdoor activity อะครับแล้วเรามองว่าเฮ้ยการทำฟาร์มเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้เด็กๆเนี่ยน่าจะได้ลงมือทำนะครับ เราเราเชื่อมั่นในเรื่องของการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติคอนเซปต์ของการทำทำฟาร์มเนี่ยผมจริงๆผมเอาใจภรรยานะไม่ได้เอาใจลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นแต่ว่าคอนเซปต์ง่ายๆคือลูกสนุกภรรยาต้องสบาย ครับเพราะฉะนั้นภรรยาผมเนี่ยเป็นคนที่เวลาไปเที่ยวที่แบบนี้เขาจะมีสามเรื่องที่ ผมต้องระมัดระวังมากๆเลยนะที่จะต้องดูแลเขานะครับข้อที่หนึ่งนะครับฟาร์มเนี่ยที่ไหนก็ตามที่ร้อนเนี่ยเขาจะพูดอยู่คำหนึ่งว่าวันหลังไม่ต้องพามาแล้วนะอ่าซึ่งนั่นหมายความว่าเราต้องทำสถานที่ของเราเนี่ยให้มีห้องแอร์อ่าพอร้อนเสร็จปุ๊บพาลูกไปเล่นปุ๊บก็เข้าห้องแอร์ไปทานกาแฟนั่งชิลๆได้อะไรเงี้ยครับ อันที่สองคือต้องไม่เหนื่อยดังนั้นฟาร์มเราจะทำ landscape ให้มันคล้ายๆเหมือนลูกวิ่งรอบตัวแม่ครับ อ่าแล้วก็คุณแม่ก็สามารถนั่งนั่งดูลูกได้โดยที่ตัวเองไม่ต้องเคลื่อนไหวเยอะ อ่าอันนี้ก็คือ ไม่เหนื่อยนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยคือต้องไม่มีค่าเข้าที่ไหนก็ตามมีค่าเข้าเนี่ยภรรยาผมจะมี มีประเด็นตลอดเวลานะถึงแม้จะห้าบาทหรือสิบบาทหรือร้อยบาท มาพร้อมความคาดหวังแน่นอนนะครับดังนั้นเราก็เลยไม่มีค่าเข้าให้คนสามารถที่จะ
ค่ะ
เอ่อเข้ามาเที่ยวชมได้โดยที่ไม่ต้องมีค่าเข้าแล้ว ลูกค้าเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ว่าจะร่วมกิจกรรมอะไรแล้วค่อยมาจ่ายข้างใน
แล้วกิจกรรมที่นี่เรามีอะไรบ้างอะคะ
ตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับภาพลักษณ์ของเราตอนนี้กลายเป็นว่าเป็นที่ที่แบบทุกคนต้องมาทำกิจกรรมอะไรเงี้ยจริงๆเราเป็นร้านอาหารนะครับ
ค่ะ
แต่เป็นร้านอาหารที่เหมาะสำหรับครอบครัวกิจกรรมที่มาได้เลยนะครับทุกวันก็คือการให้อาหารสัตว์นะครับก็มีทั้งเป็ดไก่กระต่ายแพะแกะหมูแคะอะไรเงี้ยครับ กิจกรรมเก็บไข่ทำไข่เค็มปั่นจักรยานนะครับมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตในนี้ก็ได้นะครับพายเรือระบายสีตุ๊กตาปูนปั้นแล้วก็พวก paint อะไรพวกนี้ครับอันนี้มีทุกวัน
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกิจกรรมที่ เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะเป็นเวิร์กช็อปซึ่งตอนนี้ครับ เรามีกิจกรรมทุกวันเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งจนถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง ซึ่งวันเสาร์เนี่ยจะเป็นกิจกรรมวันนี้นะครับจะมีการปลูกผักไฮโดรโปนิก
ค่ะ ค่ะ
สอนปลูกผักไฮโดรโปนิกเลยซึ่งฟาร์มเราทำอยู่แล้วนะครับบางสัปดาห์อาจจะมีการสอนเลี้ยงไส้เดือนบางสัปดาห์อาจจะมีการทำ English Camp พวกคล้ายๆเหมือนกับเขาเรียก Fun Run Learn ก็คือ Rally and Learn นะครับก็คือว่าเอาเด็กๆมา หา อาร์ ซี กันแล้วก็ลักษณะเป็นการพูดคุยเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยครับมีครูภาษาอังกฤษมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้ามาเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับช่วงเช้าเนี่ยก็คือกิจกรรมเราค่อนข้างแน่นแน่นมากเลยแต่ว่าก็สลับกันไปเพื่อให้ผู้ปกครองได้มีทางเลือกครับในการที่เอาลูกมาทำกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
outdoor อะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
นั่นแปลว่ากิจกรรมเสาร์เสาร์ที่นี่ก็เข้าไปดูข้อมูลผ่านทางแฟนเพจได้เลย
ใช่ใช่ก็จะมีเขาเรียกอะไรนะอีเวนต์ใช่ไหมในใน Facebook ก็จะมีบอกว่าอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับอีกอันนึงเนี่ยที่ที่
ค่ะ
ที่เป็นความภาคภูมิใจมากส่วนหนึ่งก็คือว่าในฟาร์มผมเนี่ยที่เห็นต้นไม้เขียวๆเนี่ยครับเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ
ค่ะ
ผมเนี่ยเลี้ยงไส้เดือนนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับเลี้ยงไส้เดือนเอาไส้เดือนมาทานขี้วัว แล้วพอหนึ่งเดือนผ่านไปไส้เดือนถ่ายออกมาก็กลายเป็นมูลไส้เดือน ตัวมูลไส้เดือนเนี่ยครับจริงๆเป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดีเลยแล้วก็ตอนนี้ขายดีมากเพราะว่าลูกค้าซื้อไปใช้แล้วมันดีซึ่งไม่พอครับผลผลิต
ค่ะ
เท่าไหร่ก็ไม่พอ
อืม
อืมครับประมาณนี้ครับก็ก็เดี๋ยวอยากจะแนะนำให้เผื่อว่า
เดี๋ยวเราก็ไปชมกันด้วย
ใช่ใช่ครับวิธีการเลี้ยงก็ไม่ได้ยากจริงๆถ้าสนใจเนี่ยก็เราก็มีหลักสูตรในการสอนเลี้ยง
ค่ะ
ครอบครัวเลยนะครับ
ค่ะ
มากันพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ย
แม่ลูก
เราก็มาดูวิธีการเลี้ยงกัน
ค่ะ
แต่ว่าเราจะสอนเดือนละครั้งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเอ่อคือเราต้องรอให้จำนวนคนมันพอสมควรก่อนอะไรประมาณนี้ครับ
ถ้ายังไงเราก็อาจจะต้องรบกวนพี่ตุ๊พาเราไปชมในแต่ละ
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
ส่วนหน่อยนะเพ ราะว่าพูดมาขนาดนี้แล้วเราก็อยากจะเห็นด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวตามเราทั้งสองคนพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูทางด้านในกันต่อนะคะมาเลยค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะพี่ตู้เนี่ยพามามาดูในส่วนของแปลงผัก
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ที่นี่ก็จะใช้เป็นวิธีการปลูก ประเภทที่เรียกว่าไฮโดรโปนิก
ไฮโดรโปนิก hydro แปลว่าน้ำครับแต่ว่าไฮโดรโปนิกมีสองระบบนะ
อืม ค่ะ
ของผมเนี่ยเรียกเรียกน้ำนิ่ง
อ่า
น้ำนิ่งเดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้ครับน้ำนิ่งๆอย่างเงี้ยครับ
ก็คือนิ่งอย่างนี้เลยจะอยู่อย่างนี้ตลอด
ใช่ครับ ใช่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 
แต่ว่าที่เราเห็นก็จะเป็นรางแบบวนวน
อันนั้นเรียกว่าน้ำวนนะครับระบบน้ำนิ่งกับน้ำวนก็มีความแตกต่างกัน
อืม ค่ะ
น้ำนิ่งข้อดีก็คือว่าเราปลูกผักเนี่ยทั้งหมดสามสิบห้าวัน
ค่ะ
อันนี้พอครบสามสิบห้าวันปุ๊บเราจะเอาน้ำปุ๋ยนะครับ ที่เป็น สีตรงนี้ครับเราเอาออกหมดเลยนะ
ค่ะ อ่า
แล้วเราเติมน้ำเปล่า
อ่า
ทำไมต้องทำแบบนั้นรู้ป่ะฮะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่า มีข่าวว่าการทานผักไฮโดรโปนิกไม่เป็นผลดีกับร่างกายเพราะมีเคมีเยอะ
อืม อืม ๆ
จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการปลูกแบบน้ำนิ่งแบบผมเนี่ยเคมีไม่เหลือแล้วครับเพราะว่าเออเราเอาน้ำปุ๋ยออกใช่ไหม
ค่ะ
เราเติมน้ำเปล่าไปห้าวันเนี่ยผักยังโตต่อเพราะว่าผักใช้ปุ๋ยเคมีที่มีอยู่ในร่างกายในการเติบโตจนไม่เหลือแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเราทานผักที่ค่อนข้างบริสุทธิ์มากๆอ่าก็เป็นืผักที่อันที่หนึ่งคือบริสุทธิ์อันที่สองคือเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงในการพ่นแปลงเลย
อ ม อื
เราใช้เป็นเชื้อรานะครับในการที่จะคอยดูแลไม่ให้มีศัตรูพืชมารบกวนอะไรเงี้ยครับ
ม ค่ะ อืม อืมถ้าอย่างงี้นี่พร้อมทานหรือยังคะ
อืม
ถ้าเป็นต้นนี้ยัง
ยังยังยังมันต้องใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง
โอ้
นะครับ
แต่ดูแบบแล้วแบบ
ก็ต้องใช้เวลา
ก็คือหิวไปเลย เห็นผักแล้วก็หิวไปเลยของตัวเองมาก
อันนี้เอาไปใช้ในร้านเนี่ยครับที่บอก
อ๋อ
อันนี้เป็น Red Oak เนาะอันนี้เป็น
นี่ ค่ะ
Finlay Iceberg นะครับ
แล้วก็มีเป็นผักคอส
อันนี้ cos อันนี้เอาไว้สำหรับทำพวกซีซ่าสลัดอะไรเงี้ยครับเชื่อไหมผัก
ค่ะ
cos จริงๆแล้วอะถ้าเราเป็นแบบพวกไทยๆนะดีที่สุดอะเอามาผัดน้ำมันหอย
อ๋อ ใช่ค่ะอร่อย
อร่อยมาก ครับ
ผลผลิตของที่เนี่ยคือแบบเหมือนมีแต่ไซซ์เล็กไซซ์กลาง แล้วก็เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวก็จะเตรียมแล้วใช่ไหมคะ
คือเรา มันจำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอะไรวะเพราะว่าถ้าอันนี้หมด
ต้องวน
เราก็ต้องเอาชุดนั้นขึ้นมาเพราะว่าผลผลิตเราต้องใช้ทุกวันเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
อืมฉะนั้นเราการปลูกเราต้องมีการวางแผนในการปลูกเหมือนกัน
คร่าวๆนี่ประมาณกี่ กี่โรงเรือนคะเนี่ย
เอ่ออันนี้อยู่ที่ประมาณหกสิบโรงเรือนครับ
หกสิบ โรงเรือนโอ้เยอะเยอะเหมือนกัน
แต่ความเป็นจริงคือผมมีปลูก เอ่อด้านหลังอีกประมาณร้อยกว่าโรงเรือนผมใช้ที่นี่ร้านที่กรุงเทพแล้วก็เอามาขายลูกค้าส่วนที่เหลือ
ถ้ามีคนมาเที่ยวที่นี่ แล้วอยากจะซื้อกลับ ก็ต้องดูอีก
ก็ไปซื้อในร้านเลยมี
อ๋อ ให้ไปซื้อในร้านเลย
แต่แต่ต้องลุ้นนะว่าสัปเดือนสัปดาห์นี้ที่มามีไหมครับเพราะว่า
อา
โดยเฉพาะหน้าร้อนนะครับ
ค่ะ
ช่วงที่อากาศแปรปรวนเนี่ยผักจะค่อนข้างได้น้ำหนักน้อย
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าหน้าหนาวส่วนใหญ่มีแน่ๆ
ค่ะ
แต่หน้าหนาวอย่างว่าผักคือเกษตรกรน่าสนใจน่าน่าสงสาร <laughs> พอผลผลิตเยอะราคาจะถูก
อืม
แต่ที่นี่ราคาเท่ากันทั้งปีนะครับ
แล้วก็ตรงนี้เห็นบอกว่าก็มีการสอนเกี่ยวกับการปลูกผักด้วยใช่ไหมคะ?
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติลูกค้าเดินมาแล้วมาเจอคนของเราทำงานอยู่เดินมาถามได้เลยนะแล้วเราโอเพน
ค่ะ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเปิดหมดนะครับ
อืม
หรือเราจะมีหลักสูตรในการสอนนะครับเอ่อเดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง
อืม
นะก็จองมาก่อนแล้วก็อันนี้จะสอนจนกระทั่งไปเป็นเกษตรกรไปปลูกได้เลยอ่าอย่างเงี้ยครับ
อืม
คุณผู้ชมคะเห็นผักเขียวๆมาก็อยากปลูกบ้างแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้การปลูกผักไฮโดรโปนิกกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้มาสู่กิจกรรมการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ ก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่แบงค์นะคะสวัสดีค่ะพี่แบงค์
ครับผม สวัสดีครับ
พี่แบงค์เราก็จะคอยให้ความรู้กับ
อ่าเรื่องการปลูกผักใช่ของที่นี่เลย
นักท่องเที่ยวที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ปลูกผักครับ
แปลว่าเราเองก็คือเรา เราก็ปลูกอยู่แล้วด้วย แล้วเราก็ช่วยพี่ตุ๊ดูแลที่นี่ด้วย
ใช่ จริง ๆ แล้วฟาร์มผมเองเนี่ย
อ๋อ
สวนผมเองอยู่ที่ระยองมาบตาพุด ชื่อ สี่สิบเก้า
อืม
ฟาร์มอยู่ที่นู่นครับ
ค่ะอ๋อ
ใช่
แล้วก็
แล้วก็มา service มาดูแลให้พี่ตุ๊ที่นี่ด้วยครับ
นี่ก็มาช่วยที่นี่ด้วย อ่าถ้างั้นก็เดี๋ยววันนี้เราจะขอความรู้เบื้องต้นกับทางพี่แบงค์ไปนะคะ แต่ว่า
ได้ครับ
ก่อนอื่นนะคะ คุณผู้ชมคือนอกจากว่าเราจะมาได้รับความรู้ที่นี่แล้ว ที่นี่เขาก็มีการขายที่เป็นชุด
ใช่ครับชุดทดลองปลูกด้วยครับ
ด้วยใช่ไหมคะ ชุดทดลองปลูกก็สามารถเอากลับบ้านได้ด้วย
กลับบ้านได้
นะคะอ่ะถ้างั้นเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรมส่วนย่อยของม้าเองนะคะ เพราะว่าของม้าเนี่ยมาเพื่อเรียนรู้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันก่อน สิ่งที่คนที่จะปลูกต้องควรรู้อะไรก่อนบ้างคะพี่
ขั้นตอนการปลูกผักสลัดน้ำนิ่งเนี่ยครับ
อืม
เราจะมีทั้งหมด
ค่ะ
ห้า ขั้นตอน
ค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยก็คือเพาะเมล็ด แล้วก็เข้าห้องมืดสองคืน
เพาะเมล็ด
ขั้นตอนที่สองก็นำเมล็ดที่เราเพาะออกแดดยามเช้าอีกห้าเช้า
อืม
ขั้นตอนที่สามเสียบต้นกล้าเติมปุ๋ย ขั้นตอนที่สี่เติมน้ำเปล่า ขั้นตอนที่ห้าเก็บถาดและลง Facebook เพื่ออวดเพื่อนครับ
โอ้โฮ อันนี้สำคัญมากข้อห้า
<laughs> ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการเพาะเมล็ดก่อนนะครับ
อ่าอุปกรณ์นิดหนึ่งได้ไหมคะ ค่ะ
อันนี้คือฟองน้ำ
อันนี้เอาไว้ล้าง ล้างถาดไป
อ๋อขั้นตอนก็คือเอาน้ำราดบนฟองน้ำเลยครับอ่าเทไประดับน้ำน่าจะสูงเกือบล้นถาดนะครับ จริงๆแล้วครับทีนี้เราจะใช้ฝ่ามือเรากดลงไป
อ๋อเลย นวด
กดปล่อย กดปล่อยครับ กด
กด
กดจนถึงพื้นเลยแล้วปล่อยเร็วๆครับ
เพื่อให้ เพื่อให้เขากินน้ำใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ ประมาณสัก สามสี่ ครั้งครับผม เมล็ดที่เราจะใช้เนี่ย เราจะต้องใช้เมล็ดแบบเคลือบอ่าข้อดีของเมล็ดแบบเคลือบคือเมล็ดแบบเคลือบเนี่ยเขาผ่านการฆ่าเชื้อและกระตุ้นอัตราการงอกมาแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ในการเพาะเมล็ดเราจะต้องมีอุปกรณ์ครับ ฟอร์เซปในการจับเมล็ด แล้วก็เพาะเมล็ดเนี่ยครับ เราจะต้องเพาะเมล็ดหลังสี่โมงเย็น
หลังสี่โมงเย็น
ก่อนเพาะเมล็ดเราจะต้องอาบน้ำ ไม่ทาครีม ไม่ทาแป้ง ไม่ทาโลชั่น ไม่มีเครื่องสำอางใดๆทั้งสิ้น
อ๋อ เหรอคะ?
เราต้องสะอาด หลังจากที่เราหยอดเสร็จแล้วเราจะต้องเทน้ำออกก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้วเอาป๊อกกี้ฉีดไปที่เมล็ดครับ
ฉีดเยอะไหมคะ?
ฉีดเอาให้ดูว่าเม็ดเขาเปียกชุ่ม แล้วทีนี้ก็ไปเข้าห้องมืด
อืม
อยู่ในห้องมืดสองคืน ห้องมืดของผมก็จะใช้กล่องปลูกนี่แหละครับ ครอบไว้
อ๋อ ก็คือครอบไปเลย
ครอบวางไว้อย่างเงี้ยสองคืน แค่นั้นเองครับ
นั่นแปลว่า สมมุติว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อกลับบ้านไป ถ้าถามหาห้องมืดก็แค่นี้เลย
แค่นี้เลยครับ
อะไรก็ได้ที่ปิดให้เขามืดพอ
ครับ ผ่านไปสองคืนห้องมืดเราก็ยกถาดนี้แหละครับ
ค่ะ
ไปไว้ในที่แสงรำไร
ไป ค่ะ
แล้วก็เติมน้ำ เทน้ำลงไปให้ได้เศษหนึ่งส่วนสามของฟองน้ำระดับความสูงของน้ำ หรือไม่เกินครึ่ง
เศษหนึ่ง
อ่า นั่นแหละครับ อันนี้คือเช้า
ค่ะ
แล้วก็ฉีดป๊อกกี้ครับ ป๊อกกี้เราให้ฉีดทุกเช้า ห้าเช้าเนี้ย ระหว่างนี้ให้เรามาฉีดช่วงประมาณสักเจ็ดโมงเช้า
ค่ะ
ห้าเช้าฉีดทุกเช้า ส่วนระดับน้ำ ถ้าระดับน้ำเขาลดลงต่ำเราก็เติม
ก็เติมอ๋อ
ใช่แต่ถ้าไม่ต่ำมากเราปล่อยไว้เลยไม่ต้องเติม จากห้าเช้ามาต้นจะมาเป็นแบบนี้ครับ
อย่างงี้เลย
ใช่
โอ้โฮ
ทีนี้เราจะมาปลูกแยกต้นกล้ากัน ก่อนอื่นเนี่ย อันนี้ผมตัดถ้วยไว้ให้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็เอาต้นกล้าใส่ถ้วย
เอาอย่างงี้เลยใช่ไหมคะ? อ๋ออย่างงี้นี่เอง
เราต้องพยายามสัมผัสรากเขาให้น้อยที่สุด
ค่ะ
เพราะว่ารากเขาก็เหมือนเปรียบเสมือนปากเราอะครับเวลาที่เราเป็นแผลหรือว่าร้อนในเราก็ไม่อยากทานอาหาร
อื ม นี่
ต้นกล้าก็เหมือนกัน ถ้ารากเขาช้ำเขาก็จะไม่สามารถดูดอาหารขึ้นไปได้ วันนี้เราเตรียมเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
ก่อนเราจะไปเอาเราต้องเตรียมปุ๋ย
เต็มค่ะ
ทีเนี้ย ปุ๋ย เอ บี ตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็นปุ๋ยปุ๋ย B อันนี้เป็นปุ๋ย A ครับ
เอ อืม
ปุ๋ย เอบี
มัน
ทีเนี้ยส่วนผสมก็คือจะใช้ ห้าซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร ในหนึ่งกล่องปลูกของผมเนี่ยจะอยู่ที่น้ำอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหกสามสอง ลิตร เราจะใช้ปุ๋ย A กับปุ๋ย B อย่างละ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ครับ แล้วก็ภาชนะที่เราใช้ดูดปุ๋ย A เราจะไม่เอาไปดูดปุ๋ย B อันที่ดูดปุ๋ย
อ๋อ
B เราจะไม่เอามาดูดปุ๋ย A
เรียบร้อยค่ะ
อ่าเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปที่แปลงปลูก เพื่อเอาต้นกล้ากับปุ๋ยไปเติมแล้วปลูกกันได้แล้วครับ
ซึ่งเราก็ถือนี้ไปได้เลยใช่ไหม
ถือไปเลยครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้พี่แบงค์พาน้องม้ามาถึงจุดที่เราจะทำการลงผักกันแล้ว
ลง ลงปลูกครับผม
ใช่ไหมคะ
น้ำตัวนี้เราเตรียมมาตั้งแต่เมื่อวาน เพราะว่าเป็นน้ำประปา
ค่ะ
ก็เลยต้องเตรียมเตรียมน้ำไว้ก่อนหนึ่งคืน เพื่อให้ปอ่าไอคลอรีนเขาระเหยออกไปก่อน
อ๋อ
ได้ครับ ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนการเติมปุ๋ยเลยครับ
ค่ะ อันนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ปุ๋ย เอ บี เราจะเติมทีละตัว ตัวใดตัวหนึ่งก่อนก็ได้ครับ แล้วก็คนด้วยทัพพี อ่า ทีนี้ก็จะมาเป็นปุ๋ยอีกตัวหนึ่งครับเป็นปุ๋ย
ตัวหนึ่ง
B ครับ
บี
เทหมดแก้วเลยครับ อ่า แล้วก็คนอีกรอบหนึ่งอ่า ครบครับ ทีนี้เราก็ปิดฝา ฝาปลูกเราจะมีเก้าช่อง
ค่ะ
อ่า ปิดเลย ทีนี้เอาต้นกล้าเสียบ
แล้วก็ต้นกล้าเราเสียบเลย
ต้นกล้าเสียบได้เลยครับ
วางอย่างนี้ไปเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ารากเขายาวๆครับ
แต่ว่ามันลอย มันลอยขึ้นมา นี่ก็ ก็ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ่า ทีนี้ครับ
เรียบร้อย
ครบแล้ว นี้เราก็รอไปอีก ยี่สิบห้า วัน
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบหก เราก็จะมาเติมน้ำเปล่า
อ๋อ
น้ำที่เหลืออยู่ในกล่องที่เป็นน้ำปุ๋ยเราจะดูดออกทั้งหมดเลย แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกประมาณครึ่งกล่อง
อ๋อ
ทิ้งไว้อีกห้าวันเราเก็บทานได้เลยทีนี้
โอ้โห นี่นะคะ คุณผู้ชมถือว่าก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามี อ่า เรื่องของเอกสารที่จะให้ด้วยใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครที่จะซื้อกลับไปทำ
ใช่ครับ มีคู่มือ ครับผม
ใช่ไหมคะ แล้วก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่แน่ติดใจแล้วก็อาจจะลองแบบว่าเหมือนทำทานภายในครอบครัวแบบจริงจัง หลังจากนั้นก็อาจจะสร้างเป็นรายได้ก็ได้นะคะ
ครับ
นี่ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับกิจกรรมการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่แบงค์เป็นอย่างมากเลยนะ ที่สละเวลามาสอนมะปลูกนั่นเองนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ
คุณผู้ชมคะ ใครที่อยากเรียนรู้เรื่องการปลูกผักไฮโดรโปนิก สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีชุดปลูกสำเร็จรูปขาย ให้ได้ไปทดลองปลูกที่บ้านกันด้วยค่ะ แหมคุณผู้ชมคะ เรายังเที่ยวกันไม่หนำใจเลย เดี๋ยวครั้งหน้าพี่ตุ๊จะมาสอนเรื่องการทำปุ๋ยขี้ไส้เดือนกันต่อค่ะ ใครที่สนใจอยากทำเป็นอาชีพ รอติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดกันแล้ว มาและทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ